ก็สวัสดีชาว Pixel NFT ทุกท่านนะครับ ก่อนอื่นเลยคลิปนี้ไม่ได้เป็นการชักชวนลงทุนใดๆทั้งสิ้นนะ วันนี้ผมก็จะมาสอนรับตัว NFT ชื่อ Jin นะครับ ที่ทางโรนินได้เอาเข้ามานะ ก็ก่อนอื่นเลยนะครับ เราก็ต้อง swap เหรียญเป็นเหรียญ ดับเบิลยู L O N นะ สามารถใช้ค่าเงินอะไรก็ได้นะครับ มา swap ไม่ว่าจะเป็นตัวโรนินเอง หรือว่าจะเป็นพวก ยู เอส ดี ซี วาย จี จี อะไรเงี้ยใช้ได้หมดนะครับ แต่ของผมจะใช้เป็นเหรียญ Pixel นะ ก็ W L O N เนี่ยจะเหมือนกับเหรียญ L O N เลยนะครับ เอ่อ จะเป็นเงินเท่ากันนะ ก็ผมก็จะ swap มา หนึ่ง เหรียญนะครับ เพื่อที่จะฝากเข้าเกม Pixel นะ ก็จะอยู่ที่ประมาณ สิบแปด Pixel นะ สิบแปด นิดๆนะครับ สิบเก้า Pixel เนาะ อ่ะ เราก็กด Approve ไปนะครับ อ่ะ แล้วก็ยืนยันอะไรให้เรียบร้อยนะก็รอสักแป๊บหนึ่งนะครับ อันนี้ถ้าเป็นการครั้งแรกก็จะเป็นการ Approve นิดนึงนะครับ อ่า แล้วเราก็กด Sign Message ได้เลยนะครับ อ่า นี่ก็จะมีให้ swap นะครับ ถ้าสำหรับครั้งแรกก็ต้องกดยืนยันสองรอบเนาะ อ่า เราก็ swap เหรียญไปเลยครับก็จะมีค่าแก๊สสำหรับ swap นิดหน่อยนะครับ เหมือนการโอนเหรียญเข้าเหรียญออกปกติเลยครับ อ่า รอสักครู่นะ อ่า อันนี้ก็เสร็จแล้วนะ รีเฟรชแป๊บหนึ่ง อ่า พอเราได้เหรียญ W L O N มานะครับ เราก็เอามาฝากเข้าเกม Pixel นะครับ ก็ หนึ่ง W L O N ตอนนี้น่าจะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบ บาทนะครับ อ่า เราก็กดไปที่หน้าแดชบอร์ดของตัวเกม Pixel เลยนะครับ อ่าหลังจากนั้นก็มาที่ Exchange นะครับ อ่า แล้วก็เลือกด้านบนนะครับ เป็น W L O N นะ อ่า นี่นะ แล้วก็กด Deposit ไปเลยครับ อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ว่าเหรียญ W L O N เนี่ย ใน Pixel ในอนาคตจะมีอัปเดตอะไรให้เราใช้ไหมนะครับ อ่ะ เราก็ฝากเข้าไปเลยครับอันนี้ก็รอสักแป๊บหนึ่งนะครับ รอเหรียญเข้าตัวเกมเนาะ เรียบร้อยนะครับ Success แล้วนะ เราก็กดส่งเข้าไปเลยนะครับ อ่า แล้วเราก็กด Pay Now ได้เลยครับ ก็เรียกเซิร์ฟลง อ่า นี่นะครับ ก็ส่งเข้ามาก็จะเหมือนเวลาเราฝาก Pixel เลยนะ เหรียญก็เข้าเหมือนกันอ่ะเราก็เก็บมานะครับ อ่า ทีนี้ตัว NFT นะครับ จะส่งเข้ามาในนี้เลยนะครับ ก็กดไฟล์ NFT นี่ครับมาแล้วครับ น้อง Jin เราก็คือพี่เสือเรานั่นเองนะครับ ตัว skin ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะ NFT ก็เหล่ท่อหล่อเท่มากเลยนะครับ มีซามูไรด้วยนะ เป็นซามูไรเลยนะครับ ก็ถ้าใครชอบ skin นี้นะ วิธี swap ก็ง่ายๆนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ไว้คลิปหน้าถ้ามีอะไรอัปเดตเดี๋ยวจะรีบมาอัปเดตให้ทราบนะครับ